พี่ๆจาก PNG แล้วก็ศิลปินจะปลูกผักกันอย่างไรบ้าง นะคะเราเรียงตามแปลงเลยนะคะมีผักกาดหอม ผักคะน้านะคะดอกกระหล่ำ นะคะอยากปลูกแปลงไหนเลือกเอาเลยค่ะเราจะประโปรยเมล็ดกัน อันก็ก่อนทำอันนี้คือหลังทำโอ้ยลำโพงเราดูดีนะ ตามประกิบจิตตัวตลอดเวลา และนี่คือแปลงที่น้องๆได้ทำการปลูกมาล่วงหน้าแล้วนี่ค่ะคือผักบุ้งจีนหนาแน่นมาก อาหารกลางวันบ่ายนี้เราก็จะกินผักบุ้งไฟแดงกันนะคะ อ่ะพรวนดินเล็กน้อยนะคะ ดูซิว่ามีแรงไหม ดอกกระหล่ำนะคะหว่านเมล็ดให้ถูกแปลงนะคะ หว่านเมล็ดให้ถูกแปลงนะคะ ลำโพงย้ายข้างลำโพงย้ายข้าง ตามมาสิตามมา ตามคนพูดนิดนึง ด้านไหนที่ดินแข็งยกมือนะคะเดี๋ยวน้องๆนำน้ำไปให้นะคะ ขอทางให้ลำโพงเข้ามานิดนึงนะคะ ให้ดินชื้นๆนิดนึงนะคะไม่งั้นเดี๋ยวเมล็ดจะไม่แตกตัว นำเมล็ดโรยลงดินนะคะอย่าหยิบใส่ปากนะคะ ยังทานไม่ได้ตอนนี้ยังไม่สุก อาจจะสร้างภาพกันก่อนเล็กน้อยสวยๆ เอามองกล้องเอามองกล้อง ทำหน้าตาว่าอากาศเย็นมากนิดนึงค่ะ ไม่มีใครเย็นเท่ากันแล้วล่ะเย็นที่สุดเนี่ยที่สุดละ <laughs> กลัวไม่เรียบร้อยพอ <laughs> กะปิดตั้งแต่คอลงขาเลยทีเดียว ตอนนี้ทีมศิลปินนะคะปลูกผักคะน้าแล้วทีมของพี่ PNG ปลูกกล้าดอกกระหล่ำนะคะ ถ้าเป็นใครจะปลูกผักกาดหอมถ้าน่าจะได้หอมเยอะๆ แล้วไม่มีใครปลูกเลยสิ <laughs> ไม่มีใครปลูกเลย ทำไมบิวเลยเปลี่ยนใจเลยอยากหอมมั่งใช่ไหมล่ะ แล้วมาปิดปลูกผักกาดหอมแทน เลือกเลยค่ะ ส่งคณะรดน้ำไปตามที่ต่างๆ <laughs> โอเค ไม่ต้องรดค่ะ ไม่ต้องรดคนนี้ค่ะคนนี้ยังไม่โต <laughs> น้าไปแล้วก็ตามกันมาติดๆแล้วค่ะคุณน้อง <laughs> น้าก็ตามกันมาติดๆแล้วค่ะคุณน้องค่ะ ลวนดินนิดนึงนะคะลวนดินนิดนึง โปรยให้ถูกโปรยให้ถูกแปลงนะคะ โปรยให้ถูกแปลงนะคนละแปลงกันนะอันนั้นไม่ใช่ไอ้ผักกาดอันนั้นคะน้าผักกาดหอมอยู่นี่ ทางโน้น ไม่ได้ได้ แล้วจะกินกันยังไงเนี่ย เอาคืนเขา แยกกันนะ พี่ไก่ไม่ดูลูกๆเลยค่ะพี่ไก่ ลูกๆปลูกผิดแปลงกันหมดเลยอ่ะ ของคะน้านะ ปลูกเสร็จรดน้ำต้นไม้ด้วยนะคะเดี๋ยวเมล็ดมันไม่แตกตัว เอาไปลงกล้ากันไปลงกล้ากัน ขโมยมาให้ตลอดเวลาเอาล้ม ไม่มีใครช่วยรับแล้วก็ล้มไปเนี่ย
อ้าวพี่มีแต่เอาไหมอ่ะ
ดูเราต้องหมกมุ่นกับผักกาดหอมก่อนหอมมากพี่
ได้ได้ได้
มันเปิดภาพแล้วเราจะหอมมั้ง
เดี๋ยวเอาหลอดออกแล้ว
เห็นไหมเราต้องเลือกแล้วนะแค่นี้เราเหม็นอยู่นะ
ดื่ม
ถ้าเราก็จะหอม
ดื่มเลยดื่มเลยดื่มเลย ดื่มเลยดื่มเลย
เราก็จะไม่ไปเราก็จะแค่นี้แหละ
เสื้อ
ผักกาดหอมนี่มันเม็ดแค่นี้เองเหรอ แล้วมันจะโตเป็นตัวใหญ่ๆได้เหรอ มันจะอัดแน่นไปไหม ดิว กลัวดิวจะอาบน้ำเลยอ่ะระวังนะ ลงบ่อไฟนี่ช่วยอะไรไม่ได้นะ อ่ะ
กินหมดไปเลยหมดไปเลย
เรียบร้อย อ่ะ
เดี๋ยวไฟ
พอจะดิวเต็มแปลงละ <laughs> เดี๋ยวมันจะอัดแน่นไปด้วยผักกาดหอมไปลงกล้าบ้างดีกว่า เรามีโพเดียม